อี พี ที่ ยี่สิบแปด ก็จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหา อ่า เปอร์เซ็นต์นะคะ ร้อยละของจำนวนนับ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละของจำนวนนับได้ ไปลุยข้อแรกกันเลย อ่า ข้อแรก จะแตกต่างจาก อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นิดนึงนะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์กันเพิ่มมากขึ้น ดูซิว่าโจทย์ต้องการทราบอะไรนะ นักเรียนบอกว่ามีนักเรียน สองร้อย คน หมายถึงทั้ง ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้มี สองร้อย คน เป็นชายนะคะ แสดงว่าก็จะแบ่งออกเป็นหญิง และก็เป็น เป็นชายนะคะ แบ่งเป็นหญิงและเป็นชาย ชาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน อ่า คิดวิเคราะห์ทีละขั้นแบบนี้ นักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของนักเรียนทั้งหมด มาดูส่วนที่ อ่า ที่เราจะไปคิดต่อ คือส่วนนี้นะคะ นักเรียนหญิงแสดงว่าโจทย์อยากทราบนักเรียนหญิง โจทย์ อ่ะ โจทย์ต้องการทราบนักเรียนหญิงนะคะ คิดเป็นร้อยละเท่าใด ต้องการทราบนักเรียนหญิง ร้อยละเท่าใด ของนักเรียนทั้งหมด แสดงว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน มีนักเรียนทั้งหมดก็คือ สองร้อย คนและนักเรียนหญิง แล้วให้นักเรียนชายมาทำไม อ่า มี มีคนต้องถามครูแน่นอนว่า แล้วให้นักเรียนชายมาทำไม ให้มาเพื่อที่จะให้เราทราบนักเรียนหญิง ตอนนี้โจทย์ไม่ได้บอกนักเรียนหญิงโดยตรง นักเรียนหญิงทราบจากตรงไหน ทราบจากนำนักเรียนทั้งหมด ลบนักเรียนชายออกไป ที่เหลือจะเป็นนักเรียนหญิงนะคะ อ่า สองร้อย อ่า เอาใหม่ อันนี้ เก้า ศูนย์ ลบให้ดูทีละตัว สิบ ลบหก เหลือ สี่ เก้า ลบสอง เหลือ เจ็ด ดังนั้นนักเรียนหญิงมีอยู่ เจ็ดสิบสี่ คน อันนี้คือจำนวนนักเรียนหญิง เจ็ดสิบสี่ คนนะคะ เราเมื่อเราได้นักเรียนหญิง เจ็ดสิบสี่ คนปุ๊บ เราก็สามารถไปหาคำตอบได้แล้วเนาะ อ่า ทีนี้เราต้องการทราบเป็นเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปปึ๊ดปาดครูไป อ่า ฝั่งขวามือ เดี๋ยวรอปึ๊ดปาดฝั่งขวามือเนาะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายมือครูขออธิบายแบบละเอียดเต็มแบบ show the method เนาะ show the method ก็คือแสดงวิธีทำของเราแบบเต็มละเอียดเลยนะคะ ถ้านักเรียนจะเทียบเราจะเทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์จะดูง่ายมาก บัญญัติไตรยางศ์จะดูง่ายมาก โจทย์ถามถึงนักเรียนหญิงเป็นร้อยละ ดังนั้นนักเรียนหญิงอยู่ฝั่งขวามือ นักเรียนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องที่ครูบอกว่ามีเกี่ยวข้องอยู่สองอย่างคือนักเรียนทั้งหมดกับนักเรียนหญิง เนี่ยค่ะ กับนักเรียนหญิง สิ่งที่โจทย์ถามคือถามถึงนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงวางไว้ขวามือเลยนะคะ อันนี้นักเรียนหญิงวางไว้ขวามือเลย ทีนี้เราก็จะมาเทียบนักเรียนทั้งหมดนะคะ นักเรียนทั้งหมด อันนี้ครูขอเขียนย่อๆนะ นักเรียนทั้งหมดมีสองร้อยคนนะคะ นักเรียนทั้งหมดมีสองร้อยคน เป็นนักเรียนหญิง อ่า เป็นนักเรียนหญิงอยู่ เจ็ดสิบสี่คน ถ้าเราจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ เราต้องเทียบนักเรียนทั้งหมดที่เป็นหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคน เป็นนักเรียนหญิง นำหนึ่งร้อยคูณเจ็ดสิบสี่หารด้วยสองร้อย เราก็จะทราบออกมาว่ามีนักเรียนหญิงอยู่กี่คนถ้าเทียบกับหนึ่งร้อยคนเนาะ ตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหก remainder one สอง เจ็ดสิบสี่ ดังนั้นจึงตอบตรงนี้มาว่า นักเรียนหญิงคิดเป็นร้อยละสามสิบเจ็ดของสามสิบเจ็ดของนักเรียนทั้งหมด ตรงนี้ตอบออกมาเป็นสามสิบเจ็ดคนก่อน แต่ตอนที่เราตอบตรงนี้นะคะ เราก็จะตอบจากโจทย์ที่ถาม ตอบว่านักเรียนหญิงนะคะ คิดเป็น อ่า ร้อยละสามสิบเจ็ดของนักเรียนทั้งหมด นี่ อันนี้แบบละเอียด แต่ถ้าแบบปื๊ดป๊าด แบบปื๊ดป๊าดก็คือแบบแค่คำนวณเพื่อได้คำตอบนะคะ ไปดูส่วนที่เกี่ยวข้อง อ่า ต้องการทราบร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด เหมือนที่คอนเซปต์เรานะ รู้หารไม่รู้คูณ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือนักเรียนหญิงเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือนำเจ็ดสิบสี่คนมาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ โจทย์ข้อนี้ไม่รู้นะคะ เพราะถามว่าร้อยละเท่าใด รู้หารไม่รู้คูณ ไม่รู้จึงคูณด้วยหนึ่งร้อย หารด้วยสิ่งที่เกี่ยวข้องคือนักเรียนทั้งหมด เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็ทำการตัดทอน ศูนย์ ตัด ศูนย์ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง สาม เป็น หก remainder หนึ่ง สอง เจ็ด สิบสี่ คำตอบออกมาคือร้อยละ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เหมือนกัน อ่า จากนั้นไปดูข้อถัดไป ไม่ยากนะคะ นักเรียนคิดวิเคราะห์ดีๆ ว่าโจทย์ต้องการทราบอะไร แค่นั้นพอ เมื่อวานแม่ค้าขายน้ำหวานได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว วันนี้แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาเทียบกับเมื่อวานกับวันนี้ เมื่อวาน หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว คืออดีตไปละ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว วันนี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แก้ว วันนี้แม่ค้าขายน้ำหวานลดลงจากเมื่อวานร้อยละเท่าใด โอเค เมื่อวาน เมื่อวาน อ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว พอวันนี้ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แก้ว มันไม่เท่าเดิม หมายความว่าน้อยกว่าเดิมเท่าไหร่นั่นเอง คือลดลงจากเดิมเท่าใด เราจะทราบว่าลดลงจากเดิมเท่าใด จึงนำสิ่งที่มากกว่าลบสิ่งที่น้อยกว่านะคะ อ่า อันนี้เหลือเจ็ดเนาะ สิบลบห้า เหลือห้า เหลือสี่ น้อยกว่าเดิมคือ สี่สิบห้า แก้ว ดังนั้นโจทย์ในใน อี พี นี้จะเป็นในลักษณะคือค้นหา ค้นหาเพื่อมาหาคำตอบนะคะ เหมือนกับ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมดวาระไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องนำไปต่อยอดคือ สี่สิบห้า เพราะต้องการทราบว่าแม่ค้าขายน้ำหวานลดลง ตรงนี้ค่ะคือลดลงคือ สี่สิบห้า แก้ว ไม่เท่าเดิม จากเมื่อวาน แสดงว่าเขาคิด อ่า มา เราจะมาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้อง สิ่งที่เกี่ยวข้องกันคือตัวเลขที่ลดลงจากเมื่อวานนะคะ จากเมื่อวาน ร้อยละเท่าใด อ่า จากเมื่อวานร้อยละเท่าใด เราก็ไปคำนวณเลยนะคะ show the method เหมือนเดิม อย่างละเอียด เทียบบัญญัติไตรยางศ์สองฝั่ง สิ่งที่โจทย์ถามคือสิ่งที่ลดลง ลดลงตรงนี้สิ่งที่ได้มาคือ อ่ะ ลดลง สี่สิบห้า แก้ว ตรงนี้ไว้ก่อน ขวามือ สิ่งที่โจทย์ถามขวามือนะคะ ขวามือ จากนั้น สี่สิบห้า แก้วนี้ เรามาเทียบกับจากเมื่อวาน ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ เมื่อวาน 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 อ๋อ ไม่ใช่วันนี้เนาะ เมื่อวานคือหนึ่งร้อยแปดสิบแก้ว นี่ค่ะ เมื่อวาน เมื่อวาน ถามถึงเมื่อวาน ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือวันนี้ไม่เกี่ยวข้องละ โจทย์ถามถึงลดลงกับเมื่อวาน ดังนั้นจึงคิดนะคะ เมื่อวานขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ แก้ว ถ้าเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราคิดเทียบกับ หนึ่งร้อย ถ้าบังเอิญเมื่อวานเราขาย หนึ่งร้อย แก้ว แล้ววันนี้ลดลงกี่แก้ว นำ หนึ่งร้อย คูณ สี่สิบห้า หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ อ่า เท่ากับนะคะ ศูนย์ตัดศูนย์ เก้า สอง สิบแปด เก้า ห้า สี่สิบห้า สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง ห้า เป็นสิบ คำตอบคือ ยี่สิบห้า แก้ว เราก็จะมาตอบในลักษณะที่โจทย์ถามเต็มนะคะ อ่า วันนี้แม่ค้าขายน้ำหวานลดลงจากเมื่อวานนะคะ อ่า ตอบสั้นๆเลยดีกว่าเนาะ ยี่สิบห้า แก้วนะคะ ให้เราเข้าใจจากโจทย์เลยนะ ยี่สิบห้า แก้ว ทีนี้เราจะไปดูลักษณะการคิดแบบปื๊ดป๊าด ถามถึงลดลงเท่าไหร่ เราลบได้เรียบร้อย นำ สี่สิบห้า ลบได้เรียบร้อย นำ สี่สิบห้า คูณแน่นอนเพราะโจทย์ถามร้อยละด้วย หนึ่งร้อย ส่วนที่จะหาร เราจะเหลืออยู่ สอง จำนวนที่เราจะต้องวิเคราะห์ดีๆ ว่าระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เราจะหารกับอะไร โจทย์เกี่ยวข้องกับเมื่อวาน ดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนเดิม ศูนย์ตัดศูนย์ เก้า สอง สิบแปด เก้า ห้า สี่สิบห้า สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง ห้า เป็นสิบ ห้าคูณห้า ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการคิดแบบ สอง แบบที่ละเอียดกับแบบรวดเร็วขึ้น ทีนี้มาดูโจทย์ข้อนี้พ่อปล่อยลูกปลาในบ่อ สองพันหนึ่งร้อย ตัว ค่อยๆคิดค่ะ ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆวิเคราะห์ เป็นลูกปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว ที่เหลือเป็นปลาทับทิม แสดงว่ามีปลาสองชนิด เราค่อยๆวิเคราะห์มาแบบนี้ เราวิเคราะห์กันมาแบบนี้ โดยมีปลานิลและปลาทับทิม อันนี้คือปลานิล อันนี้คือปลาทับทิมนะคะ ปลานิลมีกี่ตัว ปึ๊บ ปลานิลมี หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ตัว ที่เหลือเป็นปลาทับทิม เหลือ เหลือเท่าไหร่ หมายความว่าทั้งหมดมีทั้งหมดเลยนะคะ มี สองพันหนึ่งร้อย แบ่งไปเป็นปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที่เหลือจะต้องเป็นปลาทับทิม เหลือหาได้จากตรงไหน นำปลาทั้งหมดมาลบกับปลานิล ที่เหลือจะเป็นเหลือเป็นปลาทับทิมนะคะ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ อ่า ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ หนึ่ง เหลือศูนย์ เหลือสิบ สิบลบห้าเหลือห้า เหลือหนึ่ง เหลือสิบ เหลือแปด แสดงว่าปลาทับทิมนะคะ เหลือแปดร้อยห้าสิบตัว นี่คือปลาทับทิม โดยถ้านำแปดร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จะรวมแล้วเป็น สองพันหนึ่งร้อย เท่ากับทั้งหมดพอดี แบบนี้ และจากนั้นโจทย์ถามอะไรต่อ ที่เหลือเป็นปลาทับ เป็นปลาทับทิม จำนวนปลาทับทิมคิดเป็นเปอร์กี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนลูกปลานิล อ่า มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้อง หนึ่งแหละ ตรงเนี้ย ตรง ตรงที่เราจะหาตัวเลขที่เกี่ยวข้อง ตรงที่โจทย์ถามนะคะ เขาหาปลาทับทิม โอเค หนึ่งร้อย แปดร้อยห้าสิบ เขาให้หาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ เกี่ยวข้องและ เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งหมดหรือลูกปลานิล อ่ะ ของตรงนี้ค่ะ ของจำนวนลูกปลานิล แสดงว่าเราเหลือสองจำนวนที่เกี่ยวข้องกัน ที่จะนำไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์หาเปอร์เซ็นต์ เทียบกัน หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อย ไม่ต้องแล้วค่ะ หมดวาระไปละ อ่ะ ไปดู method show the method เนาะ เทียบเหมือนเดิมนะคะ บัญญัติไตรยางศ์สองฝั่ง เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายมากนะคะ หลายคนคุ้นเคยแล้ว ถามถึงเปอร์เซ็นต์ปลาทับทิม ปลาทับทิมอยู่ฝั่งนี้ อ่า ปลาทับทิมนะคะ แปดร้อยห้าสิบตัวนะคะ เทียบกับใครลูกปลานิล เทียบกับลูกปลานิล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว จากนั้นถ้าเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ เราก็จะต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ตัวนะคะ จะมีปลาทับทิมอยู่กี่ตัว นำหนึ่งร้อยคูณกับ แปดร้อยห้าสิบ หารด้วย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์ อ่า จากนั้นแม่ แม่ แม่ห้า แม่ห้าเนาะ แม่ห้า อ่า ยี่สิบห้า เลยก็ได้ไหม ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นักเรียนแม่ห้าก็ได้นะ ไม่ ไม่ต้องถึงกับแม่ยี่สิบห้าเนาะ ยี่สิบห้า ห้า เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่ เป็นหนึ่งร้อย ต่อ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าเจ็ด สามสิบห้า อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้คำตอบเป็น สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่หนึ่งเป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกตัว อืม ตอบนะคะ ตอบตอบ ตอบตรงที่โจทย์ถาม ปลาทับทิมนะคะ ปลาทับทิมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะตอบไปเลยว่าปลาทับทิมคิดเป็น หกสิบแปด เปอร์เซ็นต์ ของลูกปลานิล นี่นะคะ อ่า โอเค อ๋อ เดี๋ยว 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 อืม โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ไป ไปต่อนะคะ ทิวค่ะ มาดูจุดข้อนี้ ทิวทำงานประจำที่บริษัทแห่งหนึ่ง เขาออมเงินนะคะ เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นี่คือส่วนที่เขาต้องออมเงิน ตั้งไว้ว่าออมเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท เงินเดือนที่เหลือทั้งหมด อันนี้คือส่วนที่เหลือนะคะ ไม่ใช่เงินเดือนนะ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามพันแปด สองร้อย บาท เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว ทิวออมเงินคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนที่ได้รับ แสดงว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกันมีออมเงิน ออมเงินก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ กับเงินเดือนที่ได้รับ แสดงว่าเงินเดือนที่ได้รับ เราจะต้องหาเงินเดือนที่ได้รับก่อนนะคะ เงินเดือนที่ได้รับได้มาจากไหน เดิมทีอันนี้คือเงินเดือนเนาะ เงินเดือนพอได้มาปุ๊บเขาออมเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีก หนึ่งสาม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท อันนี้ อันนี้คือแบ่งออกเป็นสองส่วน แล้วเงินเดือนเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็นำเงินออมกับเงินที่เราแบ่งไว้จ่ายในครอบครัว มาเติมในกระเป๋าตังค์ตรงนี้ให้ครบก่อน แล้วค่อย แล้วถึงจะทราบเงินเดือน ยังไง นำทั้งสองส่วนนี้กลับมารวมกันอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ศูนย์ ศูนย์ แปดบวกสองได้สิบทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ได้ห้าได้หนึ่ง ดังนั้นทิวได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทิวได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากนั้นเราก็จะไปแสดงวิธีทำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ได้ออกมาแล้ว แสดงวิธีทำค่ะ show the method อ่า เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม อะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างนำมาเลยนะคะ โจทย์ถามถึงเงินเปอร์เซ็นต์ของเงินออมเนาะ เปอร์เซ็นต์ของเงินออม ดังนั้น อ่ะ ทิวนะคะ ออมเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยเทียบกับอะไรเงินเดือน เทียบกับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากนั้นเราจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเงินเดือน หนึ่งร้อย บาท อ่า ทิวจะต้องออมได้กี่บาท ทิวออมเงิน นำ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน ทีนี้ก็ทำการตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์ เวลาตัดทอนจะศูนย์เป็นคู่นะคะ แล้วก็เหลือศูนย์ฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง อ่า สาม ห้า ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง เป็นสิบ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม หก สิบแปด หก สอง สิบสอง ทิวจะต้องออมเงิน สิบสอง บาท ถ้าเทียบกับเงิน หนึ่งร้อย บาท จากนั้นโจทย์ถามตอบในส่วนที่โจทย์ถาม ทิวออมเงิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทิวออมเงิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน อ่า ของ ของเงินเดือน ของเดือนซะงั้น อ่า ของเงินเดือนค่ะ ของเงินเดือน จบแล้ว ทีนี้เรามาคิดแบบ อ่า ปื๊ดปาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้คิดแบบปื๊ดปาดให้พื้นที่นิดเดียวนะคะ อ่า เขาในส่วนที่โจทย์ถามในส่วนที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง มีเงินออม สอง มีเงินเดือน ถามถึงเงินเดือนนะ เอ้ย ถามถึงเงินออม นำเงินออมมาคิด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งพันแปดร้อย มาคิด ไม่รู้เปอร์เซ็นต์ให้คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยเงินเดือนที่เกี่ยวข้องนะคะ จากนั้นก็ทำการตัดทอน ศูนย์ตัดศูนย์ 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 ห้า สามสิบห้า ห้า อ่า หายไป ห้า สาม อ่ะ ห้า สามสิบห้า เนาะ ห้า สามสิบห้า ทดสาม ห้า หก สามสิบ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม สอง เป็นหก คำตอบตรงนี้ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ โอเค ไปต่อ หมดแล้ว Thank you ทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า See you again to next time.